อู้พี่น้อง เบ็ดหมูบเลยครับผม นี่ อู้ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลตัวเท่าๆ นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ปลาไหล โอ้ ขออนุญาตเก็บครับผม สวัสดีพี่น้อง ยามเบ็ดรอบค่ำครับผม ต่อจากกัน วังเวียนเนาะครับผม ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง สิเป็นยังไง วังเวียนก็ใส่เหยื่อใส่เดือนมันนี่ก็สิเปลี่ยน เหยื่อแล้วครับ มาเด้อพี่น้องไปยามเบ็ดนำกันครับผม อันนี้ก็สิมาใส่เพิ่มครับ ตอนค่ำเอาของรอบมาเด้อพี่น้อง ครับผมไปรอลุ้นนำกันเด้อ หลังแรกครับนี่ หลังสองก็บ่มีหยังเด้อพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อแล้วเด้อพี่น้อง เป็น แมงแกบครับผม รอลุ้นกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นนำกันพี่น้อง บ่แม่น เอาเบ็ดไปใส่ละ อ๋อนี่ครับ บ่ถืกหยังพี่น้อง โอ้ พี่น้องถืกอยู่ถืกอยู่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาดุกงามๆเลยเหลืองอุ้ยเลยพี่น้อง ปลาดุกครับผม โอ้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ถือปลาดุกครับขออนุญาตเก็บครับผม อย่างต่อพี่น้อง หลังนี้ห้อยกินอยู่ แห่งหลุดไปแล้วครับ ไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง ไปต่อเฮา มีพี่น้อง เอา อิหยังคือหมูบคักแท้ ปลาหยังนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนพี่น้อง เอา ปลาเข็งคือหมูบคักแท้ ไปหลังต่อไปครับผม อู้หู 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 พี่น้อง พี่น้อง ครับ นี่ครับ ปลาหยังอะ อุ้ย ปลาค่อน้อย ครับ หมานแล้วมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ ปลาค่อ พอป่นแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเก็บครับ ใส่ของพี่น้อง พี่น้องใส่เบ็ดเด้อ ลุ้นนำกันยาวๆ เด้อพี่น้อง โอ้ ทำงานดีขนาดพี่น้อง เหยื่อแมงครับ ไปต่อพี่น้อง นี่หลังหนึ่งพี่น้อง บ่ถืก ขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนครับ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง ไปต่อครับผม พี่น้อง มาบ่ทันครับ หลุดพี่น้องนี่ มาบ่ทัน มาบ่ทัน โอ้ย เสียดายพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ถืกบ่ พี่น้อง เบ็ดหมูบเลย โอ้ นี่ครับ ค่อป่นพอดีเลยนี่ครับ โอ้ย ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้อง เฮ้ย พอดีป่นเลยพี่น้อง นี่ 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 ค่อน้อย พี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ปลาค่อ ปลาค่อ ค่อพี่น้อง ค่อตัวงามเลย พอดีป่นพี่น้องนี่ ซ้ำนี่ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง ใส่เบ็ดครับผม ปักเบ็ดตามคันนาเด้อพี่น้อง อู้ พี่น้อง ถืกแล้วครับ นี่ โอ้ เหยื่อแมงนี่ทำงานดีพี่น้อง โอ้ ป่นแซ่บๆ เลยพี่น้องรุ่นนี้ หมกหม้อก็แซ่บเด้อพี่น้องนี่ เอาคอใส่นี่ ว่าถืกยัง เต่าเด้พี่น้อง อู้ กบพี่น้องไปแล้ว บ่แม่น บ่ถืก หลังนี้เป็นได เหยื่อหล่อน ไปเด้อพี่น้อง เมือบ้านแล้วครับ สำหรับแลงนี่ เด้อพี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อสี่ตัวพี่น้อง คอพอเท่าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่น้อง พอป่นแซ่บๆ จั่งใดมื้ออื่นเช้ามายามอีก พี่น้อง มื้อนี้เข้าบ้านซะก่อนครับผม รอติดตามกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง เช้าแล้วครับผม ฝนก็ริน ไปยามเบ็ดกันพี่น้อง โอ้ ปู ปูพี่น้อง ถืกบ่เนาะ หลังนี่ บ่ถืกพี่น้องนี่ ถืกบ่เนาะหลังนี่ เบ็ดหมูบพี่น้อง ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ ไหน เบิ่งกระดูก โอ้ย ปลาค่อพี่น้อง เก็บครับ โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง เบ็ดหมูบเลยนี่ครับ ปลาค่อครับผม นั่น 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 พี่น้อง ปลาค่อ ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ เบ็ดคือหมูบพี่น้อง อู้ ถืกครับผม โอ้ ปลาบืนต้นนี้ อุ้ย ปลาค่อน้อยครับผม พอป่นแซ่บๆ อยู่เด้อพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับ อู้ปลาค่อพี่น้อง เอา ตายแล้วพี่น้อง ตายตั้งเมื่อคืนนี่ได้บุ โอ้ยบ่ได้มายาม ตายจ้อย เอาเก็บครับผม ไปลุ้นหลังสุดท้ายนำกันพี่น้อง ยังไง อีใส่ล่ะ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไว้บ่มีหยังดอก เข้าบ้านละบาดนี้ไปเบิ่งปลาอยู่บ้านครับ ครับผมฮอดบ้านแล้วครับผม แค่นี้ละปลาพี่น้อง เทิงได้ยามคืนเทิงยามเช้าครับ ยามมื้อคืนได้สี่ยามมื้อเช้าก็ได้สี่แต่ว่าแห่งตายสอง นี่ครับ พอได้เฮ็ดกับข้าวอยู่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้แหน่เด้อ สวัสดีครับ